ได้เปล่า เราจะมาช่วยชีวิตเด็กนะข้างใน พี่ยิงเลยนะ พี่เจครับหน่อยหนึง
เอาเลยพี่
มันแอบเหรอตอนนี้พี่ไม่เจอเด็กแล้วมันเด็กจะมุดเข้าไปมันเอาเข้าไปแอบที่ฝั่งนู้นเปล่าไม่รู้ เหมือนมันนอนหมดสติอยู่ พี่ต้อง
มันฟื้นแล้ว
ฮะ
มันฟื้นแล้ว
พี่พายแล้ว มันเข้ามาในถ้ำต้นมัน
ใช่พี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอา ทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะก็วันนี้ผมกับน้องต้นมันเนี่ยเราจะเดินทางขึ้นมาช่วยเหลือเด็กเนี่ยที่ติดกับกอลัมนะก็วันนี้เนี่ยเรามากันแค่2คนนะต้นมัน
สวัสดีครับผมต้นมันป่าครับ
ครับก็ฝากไปติดตามช่องน้องต้นมันด้วยนะครับพี่ FC ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่หน้าถ้ำที่ว่าแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไปบนถ้ำกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับพี่ FC ครับก็กดติดตามกันยาวๆนะส่วนใครเพิ่งติดตามก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะเวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนพี่ FC ทุกๆท่านนะครับโอเคเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปด้านบนกันเลยดีกว่าครับพี่ FC ครับพร้อมกันยังต้นมัน
พร้อมแล้วครับ
ไปครับ ตรงนี้ก็เป็น หน้าถ้ำ ที่ผมว่านะผมก็จะถอดรองเท้าไว้นู่นเลย นะครับพี่ FC
ท้อ
พกของติดตัวมาอีกแล้วนะ สมมติถ้ามันไม่ยอม ปล่อยเด็กให้เราเนี่ยเราจะกำจัดมันเลยนะใน EP นี้ นะครับ หรือเราต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกับมันหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ย จะ ต้องเอาตัวเข้าแลกหรือเปล่า ต้นมัน ต้นมัน เนอะ
เฮ้ย
มันอยู่นั่นน่ะ
มันอยู่หน้าปากถ้ำเลยนะมันอยู่ข้างหน้านี่เลย
ถือปืนนี่ถือปืนนี่ ยิงได้ปะ ยิงได้ปะ ยิงได้เปล่า ฮะ
ก็ได้นะยิงเลยเพราะมันยังไม่ปล่อยเด็กเราเลย
โปรเดเซอร์
เออ เฮ้ย มันคำรามนะทุกคน มันจะเดินลงมาเลย
ไป ขึ้นไปถือปืน เอาเด็กมาให้กูทั้งไม่อยากโดนยิงอ่ะ เด็กอยู่ไหน เอาเด็กมา
เฮ้ย
มันโยนอะไรมาวะ
มันทรายเลย คนเดียวเลย
ใช้ทรายหรือเปล่า
ใช่
ไป ค่อยๆปีนมาต้นมัน เฮ้ย เอาเด็กขึ้นมา คือเหมือนมันจะไม่ยอมให้แบบต้นมัน เราไงกับมันดีวะ
ไม่มี
เฮ้ย กูขอเด็กคืนได้ปะ เดี๋ยวกูเอาตัวกูเข้าแลกก็ได้ มึงปล่อยเด็กมาแล้วมึงเอากูไป
ดีเลยพี่
เฮ้ยพี่อย่างน้อยพี่ยังโตปล่อยให้เด็กมันแบบ ได้เติบโตกว่านี้คือแบบอันตราย เฮ้ย คุยดีๆนะเว้ย
น้อง
กูคุยกับมึงดีๆนะ
เออ
กูยังไม่ได้ทำลายร่างกายมึงเลยนะ
คนดูตรงนี้ก็ผ่าสูง
คนดูผมต้องจับอย่างแรงอะ แล้วนิ้วเนี่ยเกี่ยวได้แค่2 นิ้ว นะ เนี่ย
มัน
ว่าหน้าผาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยแล้วขาเนี่ยต้องกอดแน่นมากนะ คือผมกับน้องต้นมันเนี่ยตอนนี้คือเสี่ยงไม่รู้ว่ากอลัมเนี่ยมันพาเด็กนั้นน่ะปีนขึ้นไปได้ยังไงดูต้องเกาะอย่างแน่นมาก คือทุกวินาทีเนี่ยคือชีวิตเลยก็ได้
ใช่ครับ ขึ้นตา
มึงเอาเด็กมา ต้นมัน
ฮะ
เอาไงดี ฮะ ระวังระวังมันโยนของใส่ลีนาชะเพิ่ง ปล่อยเด็กไหมกูเถอะกูขอร้องอ่ะ ปล่อยเด็กมาให้กูได้เปล่า คลิปนี้เราก็จะมาช่วยชีวิตเด็กนะข้างใน
ลงไงนะทุกคน
กูขอเด็กคืนเถอะ
ก็ดูเขาได้แค่ตรงนี้เข้าไปก็ไม่ได้ เพราะเข้าไปมันก็เข้ามา
เอาไงดี จับล็อกเลยล่ะ จะไปต้องไปล็อกออกมา โอเครู้เรื่อง คือตอนนี้ผมวางแผนกับน้องต้นมัน เดี๋ยวน้องขวัญต้นมันเนี่ย เอาปืนมา เอาปืนไหมพี่ เพียงเดียวอย่าจุยเอ้ยอะ มันเข้าไปตรงข้างในแล้วต้นมัน เอาไงดี คือมันเข้า
เราเข้าไปก็เหมือนวันนั้น
เอ็งมาถือกล้องนะพี่
จับโดนล็อกเลย โอเค
แล้วพี่เข้าไปโซยมันเอง ค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมาโอเคจับไว้กระเถิบขึ้นมาอีก พี่ทำไปก่อนนะ ระวังตก โอเค มองมันไม่เห็นเลยวะ
เลยเข้าไปแล้วเราไม่ได้เอาไฟฉายมานะ เราลืมเลย
พี่ยิงเลยนะ พี่เจครับหน่อยนึง
เอาเลยพี่
มันแอบวะ ยังไงดีวะ ไอ้กอลัม มึงปล่อยเด็กออกมา
ไม่รู้ว่ามันจะปล่อยหรือเปล่า
ต้นมัน
ฮะ
พี่เจอเด็กว่ะ
มันอยู่หน้าถ้ำใช่ไหมพี่
ตอนนี้พี่เจอเด็กคนเดียว
เลี้ยวออกมาได้ไหมมันจะออกมาไหม
มันโดนเด็กโดนมัดขา มัดมือปิดปาก เหมือนน้ำตาไหลอ่ะหนู หนู เหมือนน้องไม่ได้สติด้วย
ควรตอนนี้น้องน่าจะกลัวนะ
เราจะเอาไงดีวะต้นมัน พี่เจอเด็กคนเดียวเนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าไอ้คนที่เหลือเนี่ยมันกินไปหรือยัง
ไม่รู้นะ
ฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะ
เราจะเข้าไปยังไง
กลัวเข้าไปก็เราก็โดนแทน
ไม่พี่มีปืน
อ๋อ
พี่เข้าไปเลยนะ
ได้พี่ได้
เอ็งเคยดูด้วยนะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมจะดูจากด้านหลังนี้ด้วย
นี่เคยไม่นี่อะไร
เย่
พี่เข้าไปแล้วเอ็งระวังตัวด้วยนะ
โอเค
คอยดูข้างหลังนู้นด้วย
โอเคพี่
เอ็งดูดิมันจะมีรูเข้ารูออกใช่ปะ
เจอพี่
มันมีรอยของการเข้ากันออกอยู่ เอ็งต้องระวังตรงนั้นด้วยนะ
โอเคพี่
พี่จะคอยระวังทางนี้ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะมุดอ้อมไปทางนู้นหรือยังเพราะว่าพี่เห็นเนี่ยรูมันไม่กว้างหรอกแต่คนเนี่ยเข้าไปมุดได้แต่พี่ไม่กล้ามุด
อืม
เพราะว่ากลัวติดแต่มันเนี่ยน่าจะมุดมาทุกซอกทุกมุมของถ้ำแล้วแหละ
มันน่าจะคุ้นชินแล้ว
เราควรต้องระวังเราเป็นแบบเสียเปรียบมันเลยตอนเนี้ย โอเคปะ
โอเคพี่
เอ็งระวังตัวนะ
โอเค
ไอ้ห่าเอ้ยคือลำลูกที่สองลูกปืนกระเด็น
เป็นไรพี่ เป็นไรพี่
พี่โดนอะไรไม่รู้ปวดเหมือนจะคอหินหรือเปล่าวะ เจ็บชิบหาย กระดูกโดนหินหรือเปล่าวะ ซี่โครงหักไปแล้วมั้ง แต่พี่จะไม่ลดละความพยายาม
ลองตัวเลยนะพี่
เอ๊ะ อยู่ไหนวะ
ยุงก็มากันเยอะนะ
ระวังตัวนะ
โอเคพี่
มึงโดนกูต่อยกับปืนแน่ ไหนวะ
มันอยู่ไหนไม่รู้นะทุกคน
ออกมา
พี่เบิร์ดก็เข้าไปหาแล้ว
ออกมา
ระวังตัวด้วยนะพี่
เฮ้ยอยู่นี่ไงเอ้ย
โอ้ยพี่เบิร์ด
พี่ยิงโดนมือมัน เออ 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 เออ
พี่เบิร์ดบอกว่าเขายิงโดนมือนะเอ้ย
มันดิ้นแล้วต้นมัน
มันดิ้นแล้วทุกคน จะฆ่ามันดิ้นไหม
เออ เออ เออ
ไม่รู้ว่ากล้องพี่เบิร์ดเจอไหม อ้าว
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไม่รู้
เออ เออ ต้นไม้มันเจ็บหนัก เออ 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 เออ
ไม่รู้ว่ากล้องพี่เบิร์ดจะเจอหรือเปล่านะ
เออ มันโดนพี่ยิง
พี่ลากตัวมันออกมาได้ไหมพี่
เออ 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 ต้นไม้มันออกไปแล้วระวัง
โอเคพี่
มันโดนไล่เม็ดเลย ใจ เดี๋ยวมันมีร่องพ้องละ ต้นไม้ ต้นไม้
อะไรพี่
ลบ
โอเคพี่
ต้นไม้เจอมันป่ะเนี่ย
เจอพี่เจอ ได้พี่
มีเราพ้องละที ต้นไม้ระวัง มันใต้ลงไปแล้ว
มันตายไปฝั่งนู้นนะทุกคน มันไม่ได้มาหาผมนะ
มันหนี เด้อเอ้ยเหรอ
อืม
ตามนั้น
โอเคพี่
ลงไปมันโดนลูกปืนพี่เยอะ ตอนนี้พี่ไม่เจอเด็กแล้วมันเด็กจะมุดเข้าไปมันเอาเข้าไปแอบไปฟังนู่นเปล่าไม่รู้ เราต้องไปดูถ้ำที่มันเข้าไปเด้อเยอะเอิญเด้อ มันช่วยพี่ด้วยพี่ เกาะไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้พี่ ผมก็ต้องไล่ตัวไปเลยนะ มันสองครั้งถือกล้อง
ต้นมัน นายมาเถอะตก เอาความปลอดภัยเราไว้ก่อน
โอเคพี่
พี่มันเข้าไปทางถ้ำนู้นแล้ว
ลองนั้นหลังเลยนะพี่
รู้เรื่อง
อ๋อหาย
หายไปไหนละ
ไม่เจอตรงนี้ไม่เจอเลยพี่
ใจเย็น
ลองมาได้ไหมเนี่ย
ได้ มันหายไปทางไหนแต่ข้างในนะพี่ไม่เจอเด็กพี่รับประกันเลย พี่หามองไม่เจอละ อ่ะลองเลยนะนี่คนไม่นี่เลย
เยอะเลย
เหนื่อยไม่นี่นี่จ้ะ หาต้นมัน คือผมจะตกลงกับต้นมันนะคือเราจะกระซิบวางแผนกันนะ มันเข้าไปทางถ้ำแถวไหนไม่รู้
เมื่อกี้มันเข้าช่องนู้นนะพี่
ช่องไหน
ช่องนี้
เอ็งเจอใช่ปะ
เจอเมื่อกี้มันพันอยู่
เอ็งรับปืนก่อน รับดีๆนะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะตกพัง ระวังนะ มันเข้าไปถ้ำนะ
ดูผมเห็นมันเข้ามาทำอยู่นะ
มันมุดเข้าไปในนี้แล้วป่ะ
มันดูนะดูโล่งเลยรอยเดินเข้าไปได้เลย
เหมือนมันจะเข้าไปในนี้แล้วนะผมว่า เฮ้ย
เฮ้ย
ต้นมัน
มันอยู่นี่นะ
มันอยู่นั่น เงี้ยใจจะรู้ เงี้ยใจจะรู้รีท้องพ่องคุณอ่ะ
ฮัลโหล เฮ้ย
มันขึ้นไปแล้ว เป็นไรเป็นไร
น้ำแทงน้ำแทง
มันขึ้นไปข้างบนแล้วต้นมัน
ไปมาแล้ว
มันขึ้นไปแล้ว เจอปะ
เจอพี่
เมื่อกี้มันขึ้นไปแอบเด็กข้างในนี้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
มันเข้าไปแอบแถวนี้หรือเปล่า แถวนี้ไม่มุดไม่ได้หรอกมีแต่ขี้ค้างคาว เราไม่สามารถมุดได้หรอก FC มีแต่ขี้ค้างคาวเหม็นมากเลย ออกไปไปเร็ว แถวนี้หรือเปล่าต้นมัน
มัน ไม่แน่ใจนะมันยัดเด็กกับในนี้หรือเปล่า
มันยัดเข้าไปเลยมั้ง
น่าจะใช่นะ
แถวเนี้ย
อ๋อหายมันทำเสียงไง เอาเลยก็เรามา ไม่เจอตัวเลยนะ
มันแช่งเราหรือเปล่า ไปขึ้นไปอีกรอบนึงปืนมา เองไว้ในกระเป๋าเองก่อนก็ได้แต่พี่ใช้พี่เองเก็บไว้ป้องกันตัวเองก็ได้
เดี๋ยวพี่
ไว้ดีๆ อ่ะ
มันหายนะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเข้าช่องนี้หรือเปล่าเราเด็กไปแอบช่องนี้หรือเปล่าช่องใหญ่
ไม่รู้เดี๋ยวพี่จะลองปีนขึ้นไปดูนะ ปีนได้ปะวะ
ไปได้ใช่ไหมเนี่ย
พี่ไม่รู้
ลองดูนะ
อ่ะ ไป
เป็นยานะก็ผมขอไป ผมถือพร้อมกัน
ต้องขออภัยนะที่บางทีนะถ่ายไม่รู้เรื่อง เพราะมันต้องใช้ในการ ปีนผาอย่างนี้นะ ทุกคนเจอปะ ค่อนข้างสูง ไม่น่าจะมีว่ะต้นมัน
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
ในช่องใหญ่นี้ไม่มีเหรอพี่
น่ะ
ช่องใหญ่นั่นอ่ะ
พี่ไม่รู้อ่ะ พี่ปีนยาก ดูช่องให้พี่ดิ
นี่นะ
มันเป็นเรียบเลย ต้องคอยระวัง ต้นมันพี่ไม่รู้อ่ะ เอ็งขึ้นมาได้ปะล่ะ เหมือนจะมีนะ มีร่องรอยของคนอยู่ต้นมัน
เดี๋ยวน้องบาดเจ็บนะ มาดู
ฮะ
มานอนลงฮะ
เอ็งมาเข้ามาดูเด็กก่อนเร็ว เอ็งเข้ามาช่วยเหลือเด็กในนี้ก่อน เอ็งปีนได้เปล่า
น่าจะได้นะพี่
ค่อยๆปีน พี่ว่านะในนี้ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ขึ้นมาดิ ค่อยๆปีนขึ้นมา คือตอนเนี้ยมือผมคันแล้วก็เลอะไปทั้งมือเลยอะ ไม่รู้โดนถ่าน หรือว่าโดน พวกขี้ค้างคาว
เนี่ยเขาสวยมาก
นะ คันมือบวมไปเลยอะพี่ FC ดูดิ
ไม่มีอะไรไม่มี
เหมือนจะโดนขี้ค้างคาวนะเป็นคราบดำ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 เลยอะ
ผมก็ว่าใช่แล้วนะ
พี่เองคันป่ะ
คันเหมือนกัน
โดนขี้ค้างคาวป่ะ
ใช่พี่คันทั้งตัวเลยตอนเนี้ย เราก็ไม่ถนัดนะ
รู้จากลักษณะเนี่ยมันมีร่องรอยของคนอยู่นะพี่ FC ครับ มันจะทำยังไงดี
ข้างในเข้าไปได้อีกไหมพี่
มันเข้าไปได้นะ
เราเข้าไปดูไหม
ได้นะ
เราเข้าไปดู ไม่รู้ว่าถ้ำนี้มันซับซ้อนหรือเปล่านะ
ขึ้นได้ป่ะ
ได้พี่
คือเราต้องพยายามช่วยเด็กให้ได้นะ เองตัวเล็กอะเองลองเข้าไปดูดิ
เดี๋ยว
กล้าป่ะ วางไว้ตรงพื้นก่อนปืนอะ ได้ปะ นิ้วผมเนี่ยคันไปทั้งนิ้วเลย ได้ปะดูแค่ดูแค่ดู มีทางไปได้ปะล่ะ
ไม่ได้แล้วพี่ตัน
ไม่ได้ออกมาเลยตันใช่ไหม
ใช่
คนมุดไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
งั้นเด็กก็ไปไม่ได้แค่นั้นแหละ ดูเรื่องอ่ะ ไปเมื่อกี้เองบอกว่าอะไรมันนอนบาดเจ็บใช่ไหม
ใช่
ดูพี่ FC ทางที่พวกผมมาคนถ้าไม่มีเชือก
คน
safety นี่คืออันตรายจัด แต่พวกผมเนี่ยคือลงทุนมากอยากจะช่วยเหลือน้องๆที่ติดในถ้ำนะ เราจะลงยังไงวะต้นมัน คือทางลงเนี่ย ค่อนข้าง
ลำบากมาก
อ๋อผมโดนอะไรวะ ผมว่าผมโดนเยี่ยวค้างคาวพี่ FC แล้วก็ขี้มันอะ
เป็นอะไรพี่
เหมือนพี่จะโดนขี้ค้างคาวกับเยี่ยวค้างคาวอะ มือบวมใหญ่เลย หรือว่าโดนตัวอะไรกัดเปล่าวะ ดูทางที่จะต้องไปนะ
ทุกคนทางที่เราจะต้องลงนะ คือสูงมาก
มันอาจจะมองไม่รู้เรื่องบางช็อตนะ แต่มันช็อตเนี่ย ถึงอันตรายถึงชีวิต ตัวมันเองระวังนะ
โอเคพี่
พี่เป็นห่วง ค่อยๆลงมา สูงนะจากความเป็นจริงแล้วดูดิ จากเนี้ยขึ้นไปนู่นประมาณสัก 3-4 เมตร 5 เมตรน่าจะได้ 5-6 เมตรนู่นแหละผมว่า ค่อยๆมันลงมา ผมโดนเขากับขี้มันซะละ ทั้งขี้ทั้งฉี่เลยล่ะ ค่อยลงมา
มาพี่รักไปเลยไหม
พี่กลัวมันพังอะดิ ใส่กระเป๋าเองได้ปะ
ไปบ้าน จะรวมหรือเปล่า
ค่อยๆ ลงมา ไป ขึ้นทางนี้ต่อเลย ได้ปะ
ตายพี่
ต้นมันนอนอยู่
นอนใช่ไหม
มันนอนเหมือนมันนอนหมดสติเลย เอ็งมาจับกล้องเถอะพี่จะเข้าไปดูเด็กเร็วๆ
พี่
มานั่งตรงนี้เลย มานั่งบริเวณนี้เลย เนี่ยเจอป่ะ เหมือนมันจะนอนหมดสติอยู่ตรงนั้น เอาต้นมันเข้ามา เร็วๆ นะ มันหมดสติอยู่ ต้นมัน เร็วๆ ไปนั่น เจอมันปะ ต้นมันเจอมันปะ
เจอไม่เจอ
นั่นน่ะ เอาเอ็งคอยถ่ายพี่ พี่จะเข้าไปดูเด็กเองเงียบๆไว้ ทุกคนจะไหน
ระวังตัวเลยนะพี่
เหมือนมันนอนหมดสติอยู่ พี่ต้องหลบตัวมันจัดอะ ต้นมัน
ฮะ
ยังไม่เจอเด็กเลยปะ
ไม่เจอเหรอ มันเอาเด็กไปแอบตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้ มีเข้ามาด้วย พี่ไม่เจอเด็กอะไรเลย
พี่มันฟื้นแล้ว
ฮะ
มันฟื้นแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย มึงอย่ามาหากูนะ
มันเข้ามาในถ้ำต้นมัน
ใช่พี่ เขาไปหาพี่แล้ว
เอ้ยเออเออ เออเออ เออ เออ
เอ้ย
เออ เออเออ มันโดน มันมุดเข้าไปในถ้ำแล้วต้นมัน มันมุดไปทางไหนไม่รู้
พี่เจออีกไหม
ไม่เจอแล้วมันมุดไปแล้วไปไหนแล้ววะ ต้นมันดูข้างล่างไว้
โอเคพี่ผมดูอยู่ ไม่มีนะพี่
มันมุดหายไปทางไหนเราไม่รู้อะ
ออกมาก่อนพี่ออกมาก่อน
พี่ก็หาเด็กไม่เจอเลย มันมุดไปทางไหนไม่รู้ มันมุดไปทางไหนไม่รู้
พี่เบิร์ดก็ออกมานะทุกคน
มันมุดไปทางไหนก็ไม่รู้นะพี่ FC
ใช่ครับ
มันมุดเข้าไปโคตรไวอะพุบพับพุบพับเข้าไปเลย ผมเตะมัน2 ทีอะโดนหินทีนึงขาผม เจ็บมาก
พี่ก็เทิร์นมาป่ะ
พี่เห็นมันเข้าไปตรงนั้นนะ เข้าไปปุ๊บมันจะมี ด้านซ้ายมือเหมือนมันมีทางเข้าของมันอะ ต้นมัน เรากลับก่อน ตอนนี้จะมืดละ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา5 โมงจะ6 โมงแล้วพี่ FC คือมันเริ่มจะมืดแล้วนะ
ใช่ครับ
ผมจะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนน้องต้นมันก่อน นะครับเดี๋ยว เราค่อยมาขออภัยในสำหรับคลิปนี้ที่เราเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือน้องได้ นะครับคือพวกผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะ ต้นมันลงมาเกตไทย นะต้นมันนะ
อืม
เกตเลยอ่ะ ค่อยๆลง ตอนพี่จะตก
ดีนะพี่
เมื่อกี้แม่งพี่เตะมันไล่ทีจัดอะ
พี่เต้ที่ลงมาใช่ไหม หมูทำจะถล่มหรือเปล่า
มันมีหรอก
โอ้ลงไม่ดีนะทุกคน ลงไม่ดีมันก็คือจบเลยนะ
ไปไม่รู้จะเดินลงไปเนี่ยมืดหรือเปล่า โอเค ไปตรงนั้น ขออนุญาตเดินทางออกกันครับ ก็ PPFC ครับตอนนี้ผมกับน้องต้นมันเนี่ยเราก็ได้เดินทางลงมาถึงบ้านแล้วนะต้นมันนะเอามาให้พี่ๆดูดิว่าเป็นเวลากี่โมงที่เราเดินมาเนี่ย5
ใช่ครับ
โมงกว่า อันนี้เนี่ยมองเห็นป่าวะทุ่มกว่า ต้องลดแสงใช่ไหม ทุ่มกว่านะ PPFC เจอปะ คิดดูใช้เวลาในการเดินลงมาเนี่ยค่อนข้างนานนะตอนนี้เนี่ยผมก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปช่วยน้องๆที่กอลัมเนี่ยจับเข้าไปกินในถ้ำเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่
แต่ รอบนี้เราต้องเอาคนไปสัก2 คน 3 คนนะต้นมันนะ
อืม
ช่วยกันไล่จับนะเพราะว่ามันเนี่ยน่ากลัวแล้วก็ไว้เดี๋ยวเรารอบนี้เราจะเอาโซ่ไปด้วยนะเพื่อล็อกจับมันนะต้นมันนะ
ใช่ครับ
ก็โอเคครับ PFC ครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมและน้องต้นมันขออนุญาตลา PFC เนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องต้นมันนะ PFC โอเคครับอย่างนั้นเนี่ยเราไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีและน้องต้นมันนะครับ
ครับ
ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ PFC